แล้วเนื่องจากเลยคณีสมาร์ทเซ็นเตอร์ที่จังหวัดตรังค่ะ มีชาวบ้านที่ตำบลบางรักจังหวัดตรังเนี่ยเขามีการรวมกิจกรรมปลูกต้นโกสนประดับสองฝั่งฝากถนนนะคะเพื่อจะปรับภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นแล้วก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่10ด้วยค่ะ ที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านถนนควนเปลวหมู่ที่4แล้วก็หมู่ที่6ตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะชาวบ้านเนี่ยเข้ารวมกันกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมแล้วก็ผู้นำชุมชนจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะโดยมีนายวิรัตรักงามสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเขต1ตำบลบางรักแล้วก็รองประธานสภาอบจ.ตรังเนี่ยเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวค่ะได้มีการนำต้นโกสนเนี่ย200 วัตตนนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่2จังหวัดตรังมาปลูกเรียงรายริมถนนสองฝั่งทางค่ะระยะทางว่า100 เมตรเพื่อจะปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามร่มรื่นแล้วก็สร้างบรรยากาศน่าอยู่ให้กับชุมชนค่ะ
ประธานอสม.ตำบลบางรักเปิดเผยนะคะว่าวัตถุประสงค์ของกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนอกจากเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่10แล้วก็ยังเป็นการแสดงพลังความร่วมมือของคนในชุมชนที่ต้องการทำความดีเพื่อสังคมและก็ช่วยกันพัฒนาสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่สองฝั่งถนนในหมู่ที่4และก็หมู่ที่6ที่จะกลายเป็นเส้นทางที่ร่มรื่นตลอดปีกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันนี้ก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านอย่างต่อเนื่องนะคะมีประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาหลายรายแวะเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยความเต็มใจก็นับเป็นภาพแห่งความร่วมมือของชุมชนที่งดงามโดยหลังจากการปลูกต้นไม้เสร็จสิ้นแล้วก็จะมีการจัดเวรดูแลรดน้ำแล้วก็บำรุงต้นไม้เหล่านี้นะคะเพื่อเอามาบำรุงกันอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เติบโตโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งนะคะก็ต้องมาดูแลกันสักนิดนึงเพื่อให้ต้นโกสนเนี่ยเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์และก็ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับถนนสายสำคัญในชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ
นี่นอกเหนือจากปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามแล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความร่มรื่นให้กับถนนทางสองฝั่งฝากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่เห็นก็คือความรวมแรงรวมใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่คนละไม้คนละมือเพื่อจะร่วมกันปรับปรุงพื้นที่ให้มีความสวยงามนั่นเองค่ะ
มัน มัน ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการจัดเวรและมาดูแลรดน้ำต้นไม้โดยเฉพาะหน้าแล้งให้มันเจริญเติบโตสวยงามนะคะ
อืม มัน ค่ะ
ที่นี่อีกหนึ่งเทค่ะนี่เป็นทุ่งทานตะวัน
ว้าว
เสียงว่าบานสะพรั่งเรื่องอารามตอนรับวันเฉลิมพระชนมพรรษาเลยค่ะ
ค่ะ
ทุ่งทานตะวันสะพานดำยะลากว่า 8,000 ตนนะคะบานสะพรั่งตอนรับห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นแลนด์มาร์คเช็คอินแห่งใหม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ทุ่งทานตะวันกว่า 8,000 ตอนที่บริเวณสะพานดำจังหวัดยะลาค่ะกำลังออกดอกสีเหลืองสดใสอย่างที่เห็นเลยนะบานสะพรั่งเต็มพื้นที่กลายเป็นจุดถ่ายรูปขึ้นชื่อแห่งใหม่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวยะลาให้แวะเวียนมาเซลฟี่เก็บภาพประทับใจโดยเฉพาะในช่วงวันเย็นที่มีขบวนรถไฟแล่นผ่านด้วยทุ่งทานตะวันก็จะสร้างบรรยากาศสวยงามเหมาะสำหรับการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ
ค่ะ
ทุ่งทานตะวันแห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมยะลามาราธอนที่เทศบาลนครยะลาเขาจัดขึ้นปีละหน โดยมีการเนรมิตพื้นที่ว่างเนี่ยให้กลายเป็นทุ่งดอกไม้สีเหลืองทอง เพื่อต้อนรับนักวิ่งและก็ผู้ที่มาเยือนพร้อมส่งมอบความสุขและความประทับใจค่ะ
ยิ่งตอนที่รถไฟผ่านเดียวคือได้บรรยากาศมากเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดไปยืนถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวัน
มัน
แล้วก็มีรถไฟแล่นผ่านเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งภาพที่น่าจะประทับใจแล้วก็น่าจะจำเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะยังเป็นเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดอกทานตะวันซึ่งสื่อถึงความจงรักภักดีความสดใสแล้วก็ความสุข จึงเปรียบเสมือนการเฉลิมพระเกียรติด้วยธรรมชาติอันงดงามค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่สนใจก็สามารถไปเยี่ยมชมทุ่งทานตะวันได้นะคะ ที่บริเวณสะพานดำถนนเลียบแม่น้ำฝั่งตลาดเก๋าอำเภอเมืองจังหวัดยะลาตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
อืมสวยงามบานพังพอดีเลย
ไป มันไปทุกช่วงนะไปในช่วงที่เขาเรียกว่าดวงอาทิตย์กำลังส่องแสง
อืม มัน แต่เดี๋ยวมือแรกได้ไหมเห็น
<laughs> เดี๋ยวน้องคอหักถ้าไปช่วงที่ห้าไม้เดด
นี่มีประสบการณ์
มีประสบการณ์มาแล้วสำหรับคนที่อยากจะไปหาดอกทานตะวันและไปตอนไม้แดดก็คือน้องคอหักคือปนีเลยนะ
อืม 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 ต้องไปช่วงที่แดดจ้าจ้าน้องจะได้เงยหน้าหาพระจันทร์
ใช่ เล่งไว้ดี
<laughs> หาพระอาทิตย์
เล่งให้ดีว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงทิศไหนนั่นแหละก็ไปถ่ายรูปไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันได้นะคะ
เออ ค่ะ